น้องคนนี้ทำงานดีนะหน้าคุ้นๆนะ
อ้าว
ตลกเหรอ
รายการนชไม่ทิ้งกันได้รับรางวัลประชาบดีประเภทสื่อสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีครับมาพบกับรายการนอชอยังไงกับผมหรั่งพระนคร
และผมเอิญวัดใหญ่ครับผมวันนี้อ่ะ
ก่อน <laughs> ได้ได้ก่อนผมเองมามาก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนี่นะผู้สนับสนุนสปอนเซอร์เรานะพี่แบงค์พลังแบงค์รีแมปโพแบงค์ช็อปนะฮะเอาอยู่ที่ไหนพี่
และวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอเมืองซอยร่วมสุขสิบครับผม
มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้นะครับก็มีอดีตนักโทษคนหนึ่งนะครับพ้นโทษออกมาก็แปดเก้าปีแล้วนะครับเขาเปิดร้านอาหารตามสั่งนะครับก็เป็นสัมมาอาชีพ
เอ้ย
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านเขาเป็นยังไงแล้วเขาจะอยู่ได้หรือไม่ได้ครับ
และเดี๋ยวไปดูซิว่าอร่อยหรือเปล่าตามมาเลยครับ เอ้าแล้วมานั่งอะไรตรงนี้อ่ะ
เอาพี่ผมนักชิมไม่ได้นักพูดผมรอกินอย่างเดียว
เวลาเขาอยู่ในเฟรมเมื่อกี้ไม่เห็นมาเข้าเลย
ผมรอกินอย่างเดียวครับไม่ใช่หน้าที่ผม
โอ้โห้
โอ ย เออลูกพี่ลูกพี่เออ
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอยนะโหพี่บอยสวัสดีพี่ขออีกทีหนึ่งอ่ะพี่บอยเนี่ยติดอยู่ที่เรือนจำไหนนะครับ
สวัสดีครับ สามโคกครับ
ติดสามโคกติดไปกี่ปี
รวมๆแล้วก็หลายรอบหลายปีอยู่ครับ
หลายรอบหลายปีพ้นโทษมาแล้วนานแค่ไหน
ประมาณแปดปีเก้าปีแล้วครับ
แปดปีเก้าปีแล้ว และตอนนี้ตัดสินใจมาเปิดร้านอาหารตามสั่งเนี่ย ตั้งแต่แรกเลยไหม
ก็ผมช่วยน้าผมก่อนครับก็ช่วยน้าทำก่อน
อืม
แล้วพอน้าเสียผมก็ทำต่อกับแฟนมาตลอดนะครับ
ทำต่อกับแฟนมาสองคนผัดกันทำ
สารต่อสารต่อ
สานต่อครับ
แล้วแล้วร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่ผมออกมาเปิดร้านก็หกโมงถึงประมาณบ่ายสามครับก็เก็บ
ขายดีไหมขายดี
พอได้พี่พอพอขายได้ผมไม่ต้องเช่าที่ไงแต่ถ้าเช่าที่ก็ไม่ไหวแถวนี้เพราะโอ้โหค่าเช่าค่าอะไร
แล้วแล้วอะไรที่ร้านที่ว่าทีเด็ดเลย signature เลยที่ว่าแบบว่า
มันก็เด็ดทุกอย่างอะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเด็ดทุกอย่างผมจะบอกให้นี่
ทุกอย่าง
มันก็เด็ดทุกอย่างเว้ย
วันนี้ผมมีนักกินมาด้วยโทนี่นะกินเนี่ยถ้าไม่อร่อยเนี่ยเขาบอกไม่อร่อย
ครับ ครับผม
ถ้าอร่อยเขาก็บอกอร่อย
ครับ
มั่นใจไหมว่าอร่อย
มั่นใจครับ
อ้าวมั่นใจเดี๋ยวไปดูกันนะว่าอร่อยจริงหรือเปล่าตามไปดูกัน
ไอ้น้องไอ้น้อง กับข้าวที่สั่งได้ยังอะ
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ ครับพี่ครับพี่ครับ
รูปหล่อเราอะ
ครับครับครับ
อ่า
ว้าวว้าวว้าวอันนี้เขาบอกว่าเขาเด็ดทุกอย่างอันนี้คืออะไรฮะนี่คือพอจะบอกได้
มีอะไรบ้าง อันนี้คือ คะน้าหมูกรอบดูหมูดูหมูดินี่ความฉ่ำของหมูกรอบนะครับนี่จะให้ดูความฉ่ำของหมูกรอบใกล้ๆแน่ๆกันของหมูกรอบนะครับนี่แล้วก็คะน้านี่ก็ อ่อนๆเลยอ่อนๆเลยนี่คะน้านะกับคะแนงแตกต่างกันนะอ่าแต่ว่าตอนนี้เกิดหน้าหนาวที่ เชียงใหม่ก็เรียกแม่คะนิ้งอันนี้แม่คะน้า
แม่คะน้า
อ่านี่แม่ขัดมีแม่
อันนี้เป็นอ่า
เกาเหลา
เกาเหลาไม่กินเส้นอืม
หมู นะครับลูกชิ้นหมูนะครับแกอย่างดีหมดทุกอย่างตับเติบหมูนี่หมูตับเน้นๆนะฮะนี่หมู นี่หมู
ขอขอขออนุญาตครับขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับครับครับน้าครับน้าครับครับพี่ครับครับครับ
อ๋อทำงานทำงานดีทำงานดีทำงานดีทำงาน
อันนี้ฮะนี่
อันนี้เป็นหมูทอดกระเทียม
อ๋อ
อืมเขาก็ร้านก็อยากจะคอมเพลนร้านแล้วกันห่วงแตงกวาแล้วกัน <laughs> ให้มาครึ่งลูก
ไอ้ ร้านเนี้ยนี่
เข้าด้วยนะแป๊บซี่อ่าเข้าด้วยแป๊บซี่
อืม เอาละทีนี้ชิมแล้วเดี๋ยวผมป้อนคุณเหมือนเดิม
อ่ะขอบคุณพี่
อ่า
คุณพี่ที่แสนดี
คะน้าหมูกรอบนะครับไม่เอาคะน้าหมูกรอบโอเค
อ่ะ อืม
เดี๋ยวผมป้อนคุณ
ให้พี่เน้นๆแบบว่า
ได้เลยได้เลย
ช่ำๆช่ำๆให้ผมหน่อย
ได้เลย
เออ อร่อยกว่าหมูกรอบคุณชายก็ที่นี่แล้ววะ
อ่า อันนี้ป้อนชิมชิม
พี่รู้จักหมูกรอบป่ะเนี่ย
อ่าเนี่ยก็นี่คือมันต้องเข้าไปกินทีละอย่าง เป็นไง โอ้โหเนี่ย
หมูกรอบเนี่ย
อ๋อนี่ดิ
นี่นี่นี่เป็นคะน้ากรอบ เอาหมูกรอบ
โอเคนี่
อะไรวะ
อ๋อนี่เกาเหลา
เกาเหลา
โอเค
ตับลูกชิ้นมาเลย
อ่าตับได้เลยได้เลย
อืม ลูกชิ้นมาเลย
ได้เลย
อย่าบอกเราถุงว่องให้กูเลย
นี่เลย
อ่ามา
อ้าว
ตลกเหรอตลกเหรอผมไม่ไม่ใช่หนึ่งจะตลกนะครับผมไม่ได้ผมไม่ใช่คนตลกนะเออ
นี่มันอร่อยไงมันน่ากินไง โอเคนี่
ผม เอออ่ะหมูกระเทียม
อ่า อืม
เออ
หมูทอดกระเทียม
ดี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 
อืม
ไม่สนิทจะติดตลก
กินไป
ตลกวะเนี่ย
กินไปเราเป็นนักชิมเราต้องรู้เลยแตงกวาร้านเขาเป็นไง
นี่รายการรอทอนะ ไม่สวัสดีครับตลกตลอดเลยแตงกวายังกรอบเลย
อืม
กราบ
อ่าครับผม
แทบเท้านะกลับแค่เท้าพี่นะผมขอกินเองดีกว่า
อ๋อโอเค
ไปไปไปพี่ไปไปไปนี่หมูกรอบ เน้นๆนะหมูกรอบกินนี่หน่อยต้องเรื่องนี้ ใส่คะน้าไปด้วยนี่ชัดๆ หมูกรอบ ตำหนังกรอบ เก็บสุดยอดเอ็ม นี่เน้น อือหือ กินร้านอื่นลมเสียนะ ร้านอื่นผสมแป้งร้านนี้แป้งล้วนๆหยอกหยอกหยอกเนื้อล้วน <laughs> นี่ หมูเพิ่ม ดำดำกระเทียม จะเลื่อนแตงกวาให้มาน้อยแต่ก็ให้นะ ถูกต้อง อร่อยทุกอย่างครับขอบคุณ
เอาละฮะเมื่อกี้นักชิมผมทานไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าอร่อยนะฮะก็ดูทรงเขาเลยตัวขนาดนี้กินร้านไหนอร่อยทุกร้าน
เฮ้ยเขาบอกเขาตัวไม่ใหญ่เขาบอกว่าเสื้อเขาหด
เสื้อเขาหด
เสื้อเขาหดเองตัวเขาพอดีพอดี
เสื้อเขาหด อ่ะอ่ะขอที่ตั้งร้านแบบชัดเจนเลยฮะ
ร้านผมตั้งอยู่ตรงซอยร่วมสุขสิบครับ ซอยบ้านพักคนชรานะครับ
อ่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดประมาณหกโมงถึงประมาณบ่ายสามครับของทุกวันหยุดวันอาทิตย์ครับ
หยุดวันอาทิตย์นะอ่ะ
ครับ
มีอะไรจะฝากเอ่ออดีตผู้ต้องขังหรือผู้ต้องขังที่ดูอยู่ในตอนนี้
เออผมว่าสังคมอ่ะมันไม่ได้อยู่ยากครับอยู่ที่เราจะอยากอยู่กับสังคมไหมทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราครับถ้าใจเรา แบบว่าเปลี่ยนแปลงได้สิ่งทุกอย่างมันก็ มันจะมีเรื่องดีงามเข้ามาในตัวเราอะครับแค่นี้ครับ
โอ้โห เราขอขอบคุณพี่แบงค์พลาแบงค์นะเป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับผม
คือคนดีสู่สังคมนะแล้วมาติดตามดูฮะว่าครั้งหน้าผมกับพี่เอิญเนี่ยรายการนชมติการจะไปหาใครแต่ไม่ใช่หาคนนี้แน่นอนฮะ